สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปพามาทานอาหารที่นี่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ feel นี่แบบว่าจะบอกเลยว่าเหมือนไม่ใช่สุพรรณจริงๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าข้างในเนี่ยด้านหลังจะเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงร่มรื่นแค่ไหนนะคะแค่ตรงข้างหน้าเนี่ยคือแบบว่าบรรยากาศคือสุดยอดแล้วนะคะนี่ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ที่พักด้วยนะคะ มีชื่อว่า Coffee Bar นะ Coffee Bar Coffee ไหมอะไรประมาณนี้มั้งคะ เปิด หยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ วันจันทร์ที่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ร้านก็เปิดปกตินะ บรรยากาศดีมากเลย มีทากน้อยด้วยนะคะ เครื่องดื่มมาแล้วนะคะสองอย่างอันนี้เราสั่ง ลืมอ่ะคาราเมลอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะคาราเมลฟราปูชิโน่คาราเมลฟราปูชิโน่นะคะมีบิสกิตโอ้น่ารักอ่ะมี crumble ด้วยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นชาเขียวปั่นนะคะ มาแล้วค่ะอันนี้สั่งไก่ทอดเกาหลีนะคะไก่ทอดซอสเกาหลีแล้วก็ มาพร้อมกับน้ำซุปเนาะแล้วอันนี้ pork อะไรนะ
พริกไทย
สเต็กหมูพริกไทยดำนะคะเดี๋ยวรออีกหนึ่งจาน และจานนี้ก็คือสเต็กเนื้อโคขุนนะคะ สั่งของคาวหมดแล้วนะคะก็อร่อยมากแล้วก็สั่งเค้กมาลองกันนะคะเป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะเดี๋ยวลองชิมดิ
Wait, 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 wait.
ว่าเป็นยังไง นี่ ดูเนื้อ
Is it good for you?
อร่อยค่ะ
This cake.
อร่อยเลยแหละไม่ หวาน
I think you like this cake.
ค่ะไปเดินกันต่อนะคะ นี่มุมนี้น่ารักมากเลยอะมีปลาด้วยปลาคาร์ฟน้อยๆนะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะแบบ ทางเดินเนี่ยก็จะเป็นต้นลีลาวดีไปตลอดแนวเลยนะคะทางขวานี่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ แล้วก็มีแซมด้วยบอนโคโลเคเชียแล้วก็บอนกระดาษนะคะ คือบรรยากาศดีมากนี่ บ่าย 2กว่าแล้วนะร่มรื่นมากค่ะ เรามาดูโซนนั่งเล่นในสวนโซนถ่ายรูปกันนะคะคือมาที่นี่นะคะแนะนำเลยนะ จัด prop มาด้วยเลยนะคะเพราะว่ามุมถ่ายรูปคือเยอะจริงๆมุมนู้นนู่นมุมนู้นก็สวยนะคะมุมนู้นนู่นสีม่วง เดินทางไหนทางนี้นะ นี่มุมนี้ เดินกันต่อเดี๋ยว โอ้มุมนี้ก็น่ารักนะคะนี่ น่ารักมากเลยตรงนี้ก็จะเป็นแบบโทนขาวเหลืองนะคะ เจ้าหญิงเจ้าหญิง เห็นไหมล่ะบอกแล้ว พบต้องจัดเต็มชุดต้องมานะคะวันนี้ ปลาก็ไม่ได้ใส่ชุดมาเลยคือใส่นะคะพูดผิด จะใส่กางเกงยีนเสื้อยืดน่ะมันไม่เข้าอ่ะถ่ายรูปลงนั่งแล้วโอ้ยไม่เข้าเลย นะคะก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากอย่างเดียวนะคะ มาทางไปทางขึ้นสกายวอล์กนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูสกายวอล์กกันดีกว่านี่ก็บ่ายจัดๆเลยนะร้อนเนี่ย ขึ้นมาแล้วไหนไปดูกันสิ ว่า โอ้ตรงนี้หรือเปล่า ไหนไปดูสิคะไปดูทางด้านซ้ายมือก่อน เดินไปเรื่อยๆนะคะดูซิว่าจะไปถึงตรงไหนนะ เอามาโผล่ตรงนี้ตรงที่ทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะมี บ่อบัวแล้วเราก็จะพาเดินมาอีกมุมหนึ่งนะคะว่ามุมนี้มีอะไรอ๋อข้างบนนี้ก็บอกว่า ขึ้นมันทั้งได้อะเพื่อนๆคือมุมนั่งเยอะมากนี่ถ้าไม่เดินให้ทั่วๆนี่ก็จะแบบพลาดเยอะอยู่นะคะ วันนี้มีอีกมุมหนึ่งนะคะมีพัดลมให้ด้วย เอาสิ ตรงนั้นอีกตรงนั้นป้าก็ยังไม่ได้เดินไปนะน่ะข้างล่างทางโน้นนะคะเดี๋ยวต้องเดินอ้อมลงไปเนี่ย ดู คือต้องมาด้วยตัวเองนะคะจะเห็นแบบ โอ้มันกว้างแล้วก็มีมุมให้เราเยอะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปข้างล่างสิว่าเดินไปทางไหนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาลงอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่ใช่ทางเดียวกับทางขึ้นเมื่อกี้นะเพื่อที่จะมาดูอีกมุมหนึ่งที่เราเดินข้างล่างเมื่อกี้เราเดินมาไม่ถึงนะ ดูสิว่าตรงเนี้ยเป็นยังไงร่มรื่นมากทุกมุมเลยอ่ะ อ๋อก็คือเดินมาบรรจบกับตรงโน้นนะคะที่ปาเดินมาแล้ว ก็เดินกลับเขาคิดว่าเดินไปต่อไม่ได้นะคะ นี่ไงบึงบัวบัวสีขาวเนาะ เดี๋ยวเราต้องกลับมาอัปเดตอีกแน่นอนว่าที่เขาสร้างอยู่เนี่ยต่อไปจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ พนักงานเสิร์ฟเดินตายเลย <laughs> กว้างมากนี่ก็อีกมุมหนึ่ง นะแล้วนี่ดูนี่ค่ะ เนี่ย ดีอ่ะอันนี้น่าจะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยเพราะปูนยังสีขาวอยู่เลย อีตรงทางเดินกลมๆนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงโน้นโน่นเก้าอี้โน่นเราจะต้องไปนั่งถ่ายรูปนะคะ เงียบบรรยากาศดี ตรงโน้นนะคะที่มีคนนั่งนะซุ้มนั่นนะ ก็ส่วนตัวมากเลยอ่ะดีมากคือแบบซุ้มอยู่บนน้ำซึ่งพาดผ่านด้วย อะไรนะ ทางน้ำอะค่ะจะว่าคลองมันไม่ใช่คลองไงมันเป็นทางน้ำของพื้นที่เขาอ่ะ นี่โอ้ตรงนู้นสะพานนู้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสะพานนู้นกันดีกว่า นู่นเลยนู่นข้างหน้านู่น ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกัน ตรงนี้ก็จะมีมุมที่นั่งอีกนะคะนี่อ่ะ ดีอ่ะดูดิ มีแบบว่าให้ถ่ายรูปตรงโน้นด้วยนะ ไปต่อเดี๋ยวพาเดินไปดู กันแดดสักหน่อยก่อน สวยมากเลยทุกคนอยากให้มา ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะก็เดี๋ยวเดินสุดแค่นี้ก่อนละกันเพราะตรงนี้ยังเป็นบริเวณก่อสร้างอยู่นะคะ นู่นตรงนู้นก็คือแบบมีซุ้มเรียงรายเลยนะ แล้วก็อ๋อนี่ ก็คือโซนห้องพักนะคะเนี่ยซุ้มๆเนี่ยนั่นก็คือโซนห้องพักนะคะ
ค่ะมุมนี้เป็นมุมที่ปามองว่าสวยมากๆนะคะชอบมากเลยบรรยากาศคือเหมือนเราไปเที่ยวทางเขาใหญ่นครนายกอะไรก็ได้เลยนะคะมุมนี้ถ่ายรูปแบบสวยมากแล้วก็ตรงนั้นน่ะเป็นที่นั่งด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อืม